ครับ BaiBle Channel ครับเช้าเช้านี้ครับ เราเอาวัว เอางัวออกจากคอกครับ เอางัวออกจากคอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หญ้าแพงโกล่าที่สิเอาไปปลูกครับแหมพันธุ์หญ้าครับ จะมาปลูกปลูกให้ใดปลูกให้นี่ครับยาวๆนี่นะครับมดนี่ก็บ่รู้ว่าสิพอบ่พอบ่พอก็ไปตัดเอาเพิ่มครับข้างบนครับสองมื้อก่อนฝนตกครับหญ้าที่ตัดไปก็เขียวครับเขียวคราวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอปุ๋ยครับแป๊บเดียวจักหน่อยก่อนนะครับให้มันแข็งแรงก่อนอีกก่อนครับวัวจากคอกที่เรียบร้อยเนี่ยนู่นสี่ตัวอยู่นู่นหนึ่งตัวอยู่นี่คอกที่สองครับคอกแรกแม่นอยู่ศรีธาตุครับนะคอกสองอยู่บ้านดุงครับก็คือบรรยากาศรอบๆทุ่งไร่ทุ่งนาครับยามมื้อเช้านะครับกำลังงอกงามเลยครับตัดแค่สามสี่มื้อครับมันงอกว่าตัดเสร็จแล้วก็สูบน้ำใส่เลยครับบ่รอเวลารอเวลาบ่ได้ครับบ่ทันงัวกินแท้ๆครับไปไกลครับพู้นจนสุดโพ้นพู้นนะครับเพิ่นติดหญ้าแพงโกลาเพิ่นบ่อยากกินเดะพวกเฟืองพวกลูกข้าวนำทุ่งนานำไร่นาเพิ่นน่ะบ่กินก็ต้องกินครับดัดนิสัยมันผสมปนเปกันไปเพราะฉะนั้นบ่เพียงพอครับเสาร์อาทิตย์เลี้ยงเองครับเสาร์อาทิตย์ต้องมาล่ามนะครับต้องมาล่ามว่าจันทร์ถึงศุกร์นี่ค่อยสิตัดครับตัดหญ้าให้มันตัดซุมื้อบ่ได้ครับยามในช่วงบ่ายๆช่วงเที่ยงเอากินน้ำแล้วเอาเข้าร่มเอาเข้าห่ม นะครับ พ่อพันธุ์สวยๆครับ นู่น พ่อพันธุ์ อีกตัวหนึ่งก็อยู่พู้นครับ รับผสมอยู่นะครับ ติด ค่อย อ่า ติด ท่านบ่ติดมาซ้ำได้นะครับ รับผสมนะครับ พันบาทครับ บ่หลายครับต่อครั้ง พันบาท เจ้าต้องเอามาเองครับ บ่ บ่ขนไปเซิงฮอดที่เด้ บ่ขนไปผสมฮอดที่ครับ เจ้าต้องเอามาเอง สองคอกนี่ รวมกันไปหยุดอยู่ที่ สามสิบตัวคอกละสิบห้า พอครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ออกแล้วขาย บ่ฉะนั้นบ่ไหวครับ ดูแลบ่ไหว แต่สิบห้าตัวนี่ก็ หญ้านี่บ่พอครับ สงสัยต้องได้ปลูกเต็มเดินนี่แหละ ปลูกเขาคงจะไปปลูกติดถนนนะครับ ติดทางนั้น น้ำค่อยบ่ท่วม ครับสำหรับช่อง BaiBle Channel ครับ ไว้ส่ำนี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ